อืม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับรัฐบาลชุดนี้จัดไม่รู้คิดอะไรทำอะไรอยู่จัด เหนื่อยใจ ประชาชนออกมาแรงเลยก็ไม่ได้ปิดไปแต่แม็ดนะโอ้ย เรียดหน้านักไปหน้าแล้วพี่น้อง อืม สวัสดีและท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมรับฟังนั่น เออ เหนื่อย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  อืม ต่างประเทศหนูก็ สั่งปิดประเทศเม็ดแล้ว เพื่อทำความสะอาดประเทศเพื่อฆ่าเชื้อภายในประเทศ <laughs> ประเทศกูหยัดแม่มยังเปิดเสรีอยู่เลยนุกอีตาย <laughs> แต่ตายกันเม็ดประเทศ ไม่ตายตามแต่กูตายกันเม็ด <laughs> เออ อืมเหนื่อยเป็นน้องจัด แรงเลยไม่ได้นั่น แรงอะโดนพรบคอมพิวเตอร์ทันทีเลย นั่น นูเล่ตานู เป็ดแมมโบดำกระจัดไหนดูแปล ออกมาเปิดเผยตัวดูหน้าตัวสองบน นั่น สวัสดีทุกท่านทุกคนก้าวมาแล้วเจ้ เจ้พี่น้องเจ้ เราอีแรงให้มันดูเรื่องสักที่รัฐบาลจุดนี้มันปั้นปลือสักที่ ประชาชนแรงไรไม่ได้คิดว่าพิษไปเสียเม็ดคิดว่า อีจับมังไรมังปรบคอมพิวเตอร์ตายยายมังไรมัง นั่น นูดาราบอกติดโควิด ก็ออกมาสารภาพตัวเอง ก็ออกมาประกาศว่าเขาติดโควิด นั่นก็ที่อยู่แก่เขากลายไปตรวจดักษาไปตรวจ พิษพรบคอมจังหวะ ทำไมประชาชนตื่นตระหนกตกใจ ปิดราวพี่น้องอัน ยอมรับว่าตัวเอง เป็นโควิด อืมก็ต้องมีความผิดนั่น มันเกิดในยุคหยัดแมมนี่ตั้งเพศนี่กูได้แล้ว นั่น เด็กตอนนู้นไปเลยหลายคนแล้วกูเจอได้กูนี่เคยไปเป่านกหวีดนาย อันนี้ไปเป่านกหวีดนายเปรตนี่ก้าวมา อันนี้ถึงไอ้เปรตนู้นที่ชวนไปเป่านกหวีดศูนย์แล้วตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว อันนี้ไม่รู้พี่น้องใครมั่งกูได้เป็นเปรต คนดีนี่ก็ไม่ด่าพี่น้อง สังเกตได้ละ เหมือนคนที่ตายก็เหมือนกันพี่น้อง คนที่ตายไปแล้วนะ ถ้าตายปุ๊บนี่ถ้าเป็นคนดีนี่แหมก็ร้องร้องไห้ก็เสียใจ อันนี้ว่าเออเจ้าพุทโธเห็นดูตายแต่แล้วจัด แต่ถ้าคนที่ไม่ดีนี่พอตายถึงนี่ลุงไม่ก็แล้วปือก็ว่าไอ้จัดว่างไอ้แม่มตายแต่ได้ได้สักทีแล้ว ไอ้จัดมันตายเพื่อได้เดียวไอ้จัดตุ้มกวนนั่น มันปานนั่นพี่น้อง ถึงนี้อาจารย์บ้านเมืองเรานี่ ประชาชนเรียกร้องว่าเออปิดประเทศได้แล้ว มันมาด่าว่าประชาชนโง่ประเทศ อืม มีโตโตตัวนึงแหละ นั่นแหละไม่โดเก็ตตรงขาบ้านเราไม้นะ ออกมาด่าประชาชนรู้กล้าไปติดตามได้จ้ะ ของปักประจังประจังประชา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  จะแหนมจะ ออกมาด่าว่าประชาชนโง่เราจะตายกันเม็ด